บ้านพี่ถามบ้านได้ไหม
เออโชคเลือดไปหมดเลย
ถามในบ้านอย่างหนึ่ง
อะไร
แล้วบ้านเจอสกีบิดี้ทอยเล็ตมันทำยังไง
แล้วมันก็แตะดิ
แล้วถ้าเกิดมันไม่ตายล่ะ
ก็ดึงมันดิ ดึงชักเข้า
แล้วจะตายเหรอ มันอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในเรื่องก็ได้
ดังบล็อกเลย
จะกินหมดไหมนะ
หมด ต้องพาน้ำบ้านไปเซ็นทรัลด้วยนะ
ไม่ไป
พระอุตสาห์แกะหอยให้
อุตสาห์อุตส่าห์
โอ้ อืม
รีวิวหน่อย
อืมรีวิวไม่เป็น ในตัวนี้
หอยสดมาก
สดจริง ตัวเล็กแต่ว่าสด
โอ้ย
ทำไม่ได้เหรอสาว
เอาตัวใหม่
กิบิดี้
ตัวนี้แกะได้
ตอบตอบอยู่
อยู่นี่ละ กล้วยมีอยู่บ่ห่อข้าวต้มจักบาทตี
แกะง่ายมากเลยอ่ะ เซียน
เสียมากเลย
เส้นหลังเหรอ
โอ้โห ไหนดูสิสดไหม แดงอลังชาง
โอ้ย
ตูดมันเล็กหรือเปล่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปง้างครีม เออให้มันแบนๆแล้วก็เสียบเข้าไปใช่อย่างนั้นน่ะเออ
อ้าว ตกลึกปักหลัก
อย่าเพิ่งง้างลูกเสียบเข้าไปก่อน ได้ไหม
เห็นไหม เธอจำ